สวัสดีครับ ผมแอดมินเจจากยยยนะยากย่อยง่ายเอ่อวันนี้มาเสนอประเด็นที่ซีเรียสและให้ความรู้กันอย่างเขาเรียกว่าค้นหาปั่นงานกันข้ามคืนนะวันนี้เรามาเนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ได้ผ่านไปในวันที่สิบหกเนาะเป็นความรุนแรงที่ไม่น่าจะควรเกิดขึ้นกับใครที่ไหนทั้งนั้น มันทำให้เราได้รู้จักกับอุปกรณ์สลายการชุมนุมแบบใหม่ดีกว่า ก็คือรถสลายการชุมนุมอะครับ ซึ่งวันนี้ทางยยยได้จะเอาความรู้ทุกด้านเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้มานำเสนอให้ทุกคนฟัง จะเป็นยังไงจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ โดยแรกเริ่มเนี่ยปืนแรงดันสูงพร้อมพาหนะเนี่ยจะถูกใช้ในงานที่เรียกว่าเป็นเพื่อใช้ในการดับเพลิง โดยแรกเริ่มเนี่ยจะเริ่มจากเริ่มจากเรือก่อน คือสมัยก่อนเขาดับเพลิงเนี่ยหมู่บ้านจะชอบตั้งอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมก็จะมีเรือขนาดใหญ่แล้วก็ติดเขาเรียกว่าปืนแรงดันสูงอะสูบน้ำแล้วก็ยิงอัดเข้ามาเพื่อดับเพลิง แล้วต่อมาเนี่ยเมื่อเมืองขยายใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่าขยายออกไปขอบเขตแม่น้ำมากขึ้นทำให้การดับเพลิงทำได้ยากลำบากขึ้น ก็จะมีการผลิตรถดับเพลิงขึ้นมา ซึ่งก็ตกอยู่ราวๆในช่วงคศหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าโดยรถในสมัยนั้นเนี่ยจะใช้เพื่อดับเพลิงโดยเฉพาะยังไม่มีการนำมาใช้ในการฉีดใส่คนจนหลังๆก็มาประยุกต์เพื่อใช้สำหรับการ ต่อต้านฝูงผู้ชุมนุมนั่นเอง โดยประเทศแรกที่ประยุกต์นำรถดับเพลิงมาใช้เพื่อสลายผู้ชุมนุมเป็นประเทศแรกเนี่ยนั่นคือประเทศเยอรมันครับ ซึ่งตามความคิดผมเนี่ยที่บางคนเขาไปอยู่เนี่ยก็คงเพราะว่าจะไปเรียนแท็กติกสลายแบบเป็นสากลนะเนาะก็ต้องเข้าใจบางคนเขานะ และเมื่อต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่าการใช้รถดับเพลิงในเบื้องต้นเนี่ยสลายผู้ชุมนุมอย่างเริ่มได้ผลชัดเจน มันก็ได้ถูกพัฒนามาเป็นรถฉีดแรงดันสูงอะเรียกว่าเป็นเครื่องมือสำหรับสลายผู้ชุมนุมแบบในปัจจุบันกันเลยดีกว่าเรียกว่าถูกพัฒนาขึ้นมา ซึ่งความแรงดันน้ำเนี่ยมากกว่า เครื่องดับเพลิงอีกอะสามารถทำให้คนกระเด็นหรือเสื้อผ้าหลุดกระจายกันได้เลยทีเดียว ซึ่งในตัวที่เอามาให้เราเห็นในวันก่อนเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติคือเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกปฏิบัติได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะมีฝุ่นมีความร้อนสูงอะไรได้ทุกสภาวะกันเลยทีเดียวเกราะของมันก็ยังมีความหนาสูงเรียกว่ากันได้ทุกอย่างตั้งแต่กระสุนปืนมือจนถึงกระสุนปืนกลแก๊สไวไฟน้ำมันที่จะอันตรายรวมถึงโมโตลอฟค็อกเทลหรือระเบิดเพลิงและตัวนี้ในจุดกันกระสุนเนี่ยครอบคลุมไปถึงกระล้อเนี่ยมีการสามารถต้านการแตกระเบิดได้ในระดับหนึ่งเลยพร้อมด้วยปืนอัดน้ำแรงดันสูงซึ่งสามารถฉีดได้ไกลถึงหกสิบห้าเมตรโดยปกติและสามารถบูตได้มากกว่าปกติถึงเก้าสิบเมตรกันเลยทีเดียวแน่นอนว่าแค่นี้ยังไม่พอนะครับผู้ผลิตเขายังอัดโหมดที่เรียกว่า Art Control Command System คือศาสตร์ในการควบคุมนั่นเองซึ่งประกอบไปด้วยศาสตร์ในการควบคุมระบบศาสตร์ในการควบคุมฝูงชนนี้เริ่มต้นกันที่โหมดกลางคืนครับคือสามารถมองเห็นในโหมดกลางคืนมีโหมดดับเพลิงเฉพาะตัวรอบทิศทางในกรณีที่โดนปาด้วยระเบิดเพลิงมีกล้องรอบทิศทางทำให้สามารถเลือกปืนแบบยิงได้ตามสบายเลยแล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถผสมแก๊สน้ำตาใส่เข้าไปในน้ำได้ตามสบายรวมถึงสีต่างๆแล้วก็ ระบบกระจายเสียงเต็มรูปแบบครับคือไม่ต้องโผล่หน้าออกมาเลยพูดประกาศอยู่ในรถได้เลยซึ่งจากคุณสมบัติที่กล่าวมานี้เนี่ยเรียกได้ว่ารถนี้นี่ full option พร้อมจะปราบความรุนแรงจลาจลในระดับสูงที่พร้อมจะมีอาวุธหรือ Molotov cocktail กันเลยทีเดียวแต่บางประเทศนะเนาะเด็กธรรมดาไม่ค่อยมีอาวุธนะก็ยังเอาของใหญ่ขนาดนี้มาฉีดแต่เด็กเขาไม่มีทางสู้มันเป็นการใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุโดยจากที่แอดมินไปดูเนี่ยเขาก็มีผู้ใหญ่บางท่านที่มีความคิดเห็นว่าแค่ปืนฉีดน้ำมันจิ๊บจิ๊บมันเป็นยุทธวิธีสากลเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภัยถึงเขาเรียกว่าข้อมูลการแจ้งที่เป็นภัยจากการหรืออันตรายจากการใช้รถคันนี้ต่างๆที่ผ่านมาดีกว่าว่าเป็นอย่างไรเราเริ่มกันที่ส่วนมากเนี่ยอันนี้จะเป็นเคสที่เกิดจากการเสียชีวิตจากการใช้รถสลายม๊อบที่มีปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็เริ่มต้นที่ตุรกีในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดยรถฉีดน้ำเนี่ยทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตโดยการผสมแอมโมเนียเข้าไปหลังจากมีคนโดนแอมโมเนียเยอะๆก็ทำให้เสียชีวิตเหตุการณ์น่าสลดยังมีต่อไปคือซิมบับเว สองพันเจ็ด เมื่อผู้ชุมนุมชุมนุมอย่างเป็นอารยะและเรียบร้อยการฉีดน้ำเข้าไปใจกลางนั้นทำให้เกิดการโกลาหลวิ่งอนาชีแล้วก็เกิดการเสียชีวิตของกลุ่มคนและเหตุการณ์ก็วนมาที่ตุรกีครั้งในปี สองพันสาม โดยครั้งนี้จะมีการผสมแก๊สน้ำตาเข้าไปด้วยก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเช่นกันแล้วก็มาถึงยูเครนในปี สองพันสี่ ครั้งนี้น่าน่าสงสารจริงๆทั้งที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้มาเรียกร้องเสรีภาพและก็ชุมนุมจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต้องเป็นปอดบวมตายเนื่องจากอุณหภูมิของน้ำที่ถูกฉีดเข้าไปตลอดทำให้มีผลเป็นปอดบวมตายและก็ในเกาหลีไม่ผ่านมานานนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วคือปี สองพันสิบหก ที่ชาวนาโดนผู้ฉีดน้ำเสียจนทำให้เกิดอันตรายเป็นโคม่าและก็เสียชีวิตในที่สุดนอกจากนั้นยังมีอาการบาดเจ็บอีกหลายเคสที่เรียกว่าทำให้พิการได้จากการใช้ตัวรถฉีดน้ำนี้สลายผู้ชุมนุมครับโดยต้องมองไปในปี สองพันสิบ ครับซึ่งมีการประท้วงที่ประเทศเยอรมันเกิดขึ้นครับมีวิศวกรคนหนึ่งเนี่ยได้โดนรถคันนี้ใช้น้ำแรงดันสูงฉีดเข้าที่เบ้าหน้าเป็นเหตุส่งผลให้ถึงกับตาบอดและพิการกันเลยทีเดียวครับและในปีเดียวกันเองเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าได้ใช้รถคันนี้เนี่ยเข้าสลายผู้ชุมนุมอีกครั้งที่ประเทศอังกฤษครับและมีผู้ชุมนุมผู้โชคร้ายคนหนึ่งโดนฉีดน้ำอัดเข้าไปที่หูทำให้ระบบการทรงตัวของร่างกายเปลี่ยนไปจนตอนนี้สามารถเป็นพิการได้เลยครับจากเหตุผลที่ได้กล่าวมาเนี่ยทำให้การปราบปรามผู้ชุมนุมด้วยวิธีนี้เริ่มเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างและในนานาชาติเริ่มคิดว่ามันเหมาะหรือไม่ที่การใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า anti riot truck เนี่ยเหมาะสมหรือไม่ที่จะเอามาใช้สลายม๊อบแน่นอนว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า anti riot truck เนี่ยเขานับสถานะว่าเป็นอุปกรณ์การสลายม๊อบที่ปลอดภัยนะครับคำว่าอุปกรณ์สลายม๊อบที่ปลอดภัยคืออะไรคือหนึ่งเขาคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ปลอดภัยไม่ทำให้เสี่ยงจะเกิดการเสียชีวิตของผู้ชุมนุมครับแต่หลังจากการมีถกเถียงให้วงกว้างนี้ทำให้อุปกรณ์นี้ถูกจัดระดับอยู่ในอุปกรณ์ที่ว่านี้คือรถสลายการชุมนุมโดยใช้น้ำแรงสูงเนี่ยโดนจัดความเสี่ยงให้เป็นอุปกรณ์สลายการชุมนุมที่เป็นอันตรายต่อชีวิตขึ้นมานั่นเองครับแม้กระทั่งประเทศผู้ที่ผลิตอุปกรณ์นี้อย่างอเมริกาหรืออังกฤษยังตัดสินใจให้ใช้การปราบปรามฝูงชนโดยวิธีอื่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตของผู้ชุมนุมครับแล้วก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยขำๆมาฝากกันบ้างว่ารถคันนี้มันเคยมีจุดอ่อนไหม อุปกรณ์ประเภทนี้ผ่านการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะปราบปรามฝูงชนมาหลากหลายที่เนาะคือตอนไปเก็บข้อมูลเนี่ยก็อ่านไปเยอะ <laughs> ก็เลยบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือน่าจะเป็นที่ตุรกีมั้งเขาก็ไปซุ่มรออยู่ในตึกอะแล้วเขาก็เทคอนกรีตเว้ยคอนกรีตเหลวอะใส่แม่งกลางหลังคารถเว้ยแล้วแม่งที่พีคกว่าคือแม่งรถมันก็เจ๊งไงมันเคลื่อนอะไรไม่ได้แล้วแม่งคอนกรีตแม่งก็ปิดปิดกล้องหมดอะส่วนอีกข้อนึงเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอังกฤษผมจะเท้าความไปก่อนว่าอังกฤษเนี่ยเลิกเลิกเขาเรียกว่าเขาดีเบตกันมานานแล้วว่าจะเลิกใช้ อุปกรณ์ประเภทแบบรถสลายการชุมนุมด้วยน้ำแรงสูงเนี่ยฉะนั้นเขาก็ต้องมีการดีเบตในสภาจากการดีเบตเนี่ยอังกฤษเขาบอกว่าเขาให้ข้อมูลไว้ว่าจุดอ่อนของรถประเภทนี้เหมาะสมที่จะสู้กับฝูงชนขนาดใหญ่แต่ในขณะที่การชุมนุมในปัจจุบันเนี่ยเราจะแยกเป็นม็อบเล็กๆแต่เราเชื่อมกันด้วยสัญลักษณ์ทางโซเชียลทำให้การใช้รถสลายการชุมนุมเนี่ยทางอังกฤษก็ถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีและก็เป็นการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุเพราะว่ามันสามารถเสี่ยงทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเสียชีวิตได้ครับคือต้องบอกก่อนว่าทุกวันเนี่ยรถรถฉีดน้ำประเภทนี้ในบางประเทศเขาจัดให้อยู่ใน defensive tactical นะคืออะไรเอาไว้ตั้งรับเพื่อกันการขยับพื้นที่ของผู้ชุมนุมแต่ถ้าคุณดูจริงๆการชุมนุมด้วยความสงบของเด็กคือเขาไม่ได้กินพื้นที่นะเขาอยู่เท่าเดิมเขาไม่เคยขยับหาใครเลยเขาบล็อกกันแค่นั้นน่ะแล้วกลายเป็นคุณที่ขยับเข้าไปแทนซึ่งมันสากลตรงไหนในเมื่อเขาพยายามจะทำให้รถฉีดน้ำเนี่ยกลายเป็น defensive tactical แล้วคือตั้งระดับไว้ถ้าคุณไม่เข้ามาคุณก็อยู่แค่บริเวณนั้นไปเราจะไม่ยุ่งอะไรกับคุณแต่ถ้าคุณเข้ามาเมื่อไหร่เราจะเริ่มฉีดใส่คุณทันทีเพราะอะไร เพราะมันเป็นอาวุธเสี่ยงอันตรายครับ แล้วคุณใช้กับคนอายุน้อยขนาดนั้น ซึ่งต่างประเทศแทบจะเลิกใช้กันแล้ว แต่คุณบอกว่าเป็นหลักสากล แน่นอนว่าเราคงยังไม่หยุดการชุมนุมกันเพียงเท่านี้ อันนี้คือโหมดควรระวังในการเจอกับรถพวกนี้นะครับ ที่พี่พยายามค้นหาข้อมูลแล้วก็แนะนำได้ในเบื้องต้นก็คือ แน่นอนว่ารถพวกนี้มันเป็นรถฉีดน้ำระยะของมันจะอยู่ หกสิบห้าถึงเก้าสิบ เมตร ในกรณีที่อยู่นอกวงได้ให้อยู่นอกวงไว้ครับ เพราะว่าการโดนน้ำเนี่ยต่อให้ไม่เป็นอันตรายก็จริง เราไม่สามารถรู้ได้ว่าในน้ำนั้นเขาผสมสารเคมีอะไรเข้าไป ซึ่งเราอาจจะแพ้หรือโดนมากๆอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ ทางที่ดีอย่าควรโดนน้ำครับ โดยระยะยิงที่ไกลสุดที่รถคันนี้จะสามารถ produce หรือผลิตออกมาได้ก็คือ เก้าสิบ เมตร ในกรณีที่หลบไม่พ้นจริงๆ ให้กรุณาคุกเข่าและนอนราบกับพื้นเลยถ้าเป็นไปได้แต่ก็ยังมีการฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยในในระยะไกลๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้กระดูกหักได้นะ ทางที่ดีดีที่สุดในการเจอรถประเภทนี้เลย ถ้าเราชุมนุมอย่างสงบเนี่ยควรอยู่ให้ออกนอกระยะมาเลยอะส่วนถ้าในกรณีเขาเอาน้ำผสมแก๊สน้ำตานั้นเนี่ยถ้าบริเวณไหนให้แสบร้อนอะทางแก้ที่ดีที่สุดคืออย่าขยี้หรืออย่าเกาในบริเวณนั้น ให้เอาน้ำเนี่ยค่อยๆเทจนกว่าพิษบริเวณนั้นจะเจือจางลง และความแสบร้อนจะได้หายไป และส่วนของสีที่ล่าสุดที่เป็นข่าวผสมมาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาแอลกอฮอล์เนี่ยลองชุบชุบชุบนะแล้วค่อยเช็ดสีออกดู เบาๆก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งช่วงนี้ข่าวคราวเยอะมากลองฟังข่าวหลายๆด้านดูแล้วค่อยตัดสินให้รอบคอบเนาะข่าวลวงมีเยอะจริงอย่างเมื่อวันก่อนก็มีข่าวจุฬาจนจุฬาต้องออกมาโพสต์เองว่าจุฬายังปลอดภัยมีทั้งข่าวไม่จุฬาปลอดภัยหรือไม่อะไรท้ายนี้ยยยขอขอบอกว่าเราไม่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนะในม็อบที่เรียกร้องสิทธิ์ของเราอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดกับพวกเขาอะแล้วมันมีผู้ใหญ่หลายคนจริงๆที่พูดว่ามันแค่นี้เองคือเขายังเป็นเด็กเขามาเรียกร้องในสิทธิ์ที่เขาควรจะมีเขาไม่ควรโดนการกระทำรุนแรงขอทิ้งท้ายที่สุดละกันถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กันแล้วก็ถ้าคลิปนี้ออกไปในคราวหน้าเราได้ไปพบกันในสถานที่ต่างๆก็แวะมาทักทายกันได้นะจะพยายามทำคลิปที่คงมีความรู้และสาระอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆตามเท่าที่ทำได้ละกันแล้วเจอกัน